99 99
เฮ้ยโดนปูทีบแล้ว
นี่อะไร
อู้จับดีๆเลยไปแล้ว
น่าจะไปโต๊ะลงคอ
มีแค่แหลมได้ยังไง
ไม่หรอกบอกไม่ฟัง เอาอย่างเดียว
ตังพนันโตสเกกามิจรูเปติริสิกรตเตจันตลิขีวิมาเนทีเตระเทเตคามิจรุระ อังคเนเคหาวัตุมิเตเตภุมมานิยันตุ เทวาทราทลาวิสเมยคันทัพนาคาติกิตาทันติเยมุนิวจนังสัพพะมิสุนันโต ธรรมัสสวนการโรยัมปทันตาธรรมัสสวน การโรยัมปทันตาธรรมัสสวน การโรยัมปทันตา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัพพทังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานโมทันตุสัพปติทิยาทานังทันตุสัจจายาสีลังคันตัว สัพพทาภาวนาภิรตาโหตุสันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจยังพรัง อรหันตานันจาเตเชนะลักขังปัทมิสัพพโส พุทธังวันทิตาข้าพเจ้าขอไหว้พระพุทธคุณังธัมมังวันทิตาข้าพเจ้าขอไหว้พระธรรมคุณัง สังฆังวันทิตาข้าพเจ้าขอไหว้พระสังฆคุณังอันหนึ่งขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้ามงคล ที่ทั้งเพชรรูการนักศิวิทยาอิรังธรณีน้ำพระคงคาพระเพิงพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าป่า จงมาประสิทธิพรชัยแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพเทดาทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลพระฤาษีทั้ง108ตน บันดาลดลด้วยสัพพสิทธิวิทยาพระครูผาพระครูเท่าพระครูพักและครูสอนสถาพรกรรมสิทธิแก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขอเชิญสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวา ขอเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขอเชิญพระกามาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะกระทำสิ่งใดพูดภายใดๆจะได้เบียดเป็นบีทาจะได้ประมาทพลาดพลั้ง ขออัญเชิญพระครูแห่งหลังพระฤาษีทั้ง108องค์เตชะคุณครูมาทยาเลื่อนล้ำครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยพรชัยแก่ข้าพเจ้า พุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโต ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายคพันตาภัพพุริโตเวสสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดจงเปิดด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุ
ไอ้ ขันครูมีใครใส่ตังค์
ใส่แล้ว
9 บาท แกบอกว่า
ถีบเลย ถีบเลย
99
เฮ้ย
เอาวะช่วยสิ
ยอกยอก
โอ้ยกู
อุ้ยอุ้ย
จะไหนล่ะ มันไม่กูไอ้ห่าวมึงทำไมกู
หมดเลยมึงเลย แรงมายกคนไม่ไหว
เอากูล้มนี่วัด
เอา
เป็นอะไรยาย เป็นอะไร99กี้นี่
สามาดิ
มาหาไอ้เรามาหาไอ้เรา
แก้ว่ะ
กูไม่ได้ทิพ
เจ้าไม่
เออ
ไม่ผิดหรอกนะ
นะ
มึงรู้จักกูน้อย
เอาเร็ว
มึงรู้จักกูน้อย มึงไม่เคารพกูเลยนอมาข้างบ้านกู
เอาเร็ว ขอโทษ
รู้จักกูน้อย มึงรู้จักไอ้ปูน้อยมึงมาหาคนบ้านไหนลูก
ข้าน้อยขอโทษเด้อข้าน้อยไม่รู้ลูกหลานไม่รู้จริงๆครับลูกหลานมา
มึงค่อยมาดูบ้านปู่จะนะ
ครับ
คนจะมาคือจะน้อยมาดูเอาปู่ไม่คุย
ครับสาธุเด้อปู่เด้อปู่ปู่ชื่ออะไรเนาะปู่
เจอหน้าใหม่บังโนลูกโนหลานโน
กล้องถ่าย ปู่ชื่ออะไรครับ
โอ้
ขอโทษเด้อ
คุณด่างเจ้าแม่ตีนวันพระคมปันมาเจ้าแม่ตีนวันได้ลูก ลูกหลานย่าโมได้ลูก
โอ้
จังบ้านมาก็มีใครแล้วลูก คนละเท่าล่มไปหายจากไปก็มาเอาลูกนิดลูกหานี่เด็ก
ครับ ปู่หิว ปู่หิวมากว่ะ
ปู่ให้เขามากแล้วลูก
ครับ
วันเลี้ยงไปดูได้ลูกเดิน
จ้า สาธุสาธุ
จะให้ยังไง ปู่จะบอกยังไงปู่ให้ไว้ก่อนเลย
โอ้ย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 ถีบแล้ว
เก้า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 
99อุ้ย ปู่
ปู่อยากมาลอง
ปู่อยาก
มาลองอยากมาชมอยากมาเชยว่าปู่โง่เขาไม่โง่
โอ้
ปู่ไม่ใช่คนโง่นักหนาปู่คนฉลาดผ่านมาหมดแล้วลูก
ครับ
ย่าที่นี่ก็ช่วยย่าเดี๋ยวนี้
ช่วยย่าอยู่
นี่
กันเด็กช่วยย่า
นี่ช่วยย่านะนี่
มากกันไม่ได้กินเว้ย
หมากไม่ได้กินด้วยปู่หิวหมากบ่หิวบุหรี่ไหมปู่
เป่ากินมาจากบ้านปู่แล้ว
โอ้
ปู่จัดการมาแล้ว
เอารถแห่ไหม
โอ้ยไม่เอา
99เด้อ
ยังไม่เอาดอกวันเลี้ยงค่อยเอาเด้อเอากันวันเลี้ยงนะนี่นะ
เอาวันเลี้ยงวันเลี้ยง
เอ้ยวันเลี้ยงปู่ก็ชอบเพลงโคราชเด็กคนโคราชบ้าน
ใช่โอ้เพลงโคราชนี่ปู่ ปู่ไม่ได้ดูมานานยังนี่
โอ้ยนานแล้วลูกหลายปีแล้วลูก
เอางวดนี้ชัดๆเลยเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
โอ้จะซ้ำอย่าซ้ำปู่ให้แล้วก็แล้ว
ให้99นะปู่เนาะ
วันนี้หนามึงลูก
โอ้ยโดนปู่ทีบแล้ว
นี่อะไรเนี่ย
99
99ปู่ 199เอา
เกูจะไปพวกมึงนะมึงรู้จักปู่บ้างหนามากันนะ
ชัดชัดย้ำชัดปู่ ครับ ครับสาธุปู่เด้อปู่ลูกหลาน
มึงว่าบ้านปู่ไม่มีคนนี่
ไม่ได้มาลบหลู่ดอก
บ้านปู่คนมากดอกนา
ครับ
อะไรก็เด่นกันมา
จะปล่อยแล้วนะ
ฉันก็จับ
ปู่จะไปแล้ว
ปู่จะปล่อยแล้วเด้อ
ปู่
ไอ้ช้าง
มาขอดีๆมาขอดีๆอะ
ไอ้ช้างคือว่าไอ้
เนี่ย
ดูนะช้างอย่าลืมนะช้าง
นั่นแหละมา
ช้างอย่าลืมนะลูก
ไม่ลืมไม่ลืม
อยู่ตรงนั้นต้องทำความสะอาดด้วยนะลูก
อืม
อย่าปล่อยสัตว์ปล่อยเซนะลูก อยู่ข้างบ้านปู่นะ ปู่จะโปรดนะลูกนะปู่จะโปรดนะลูกนะที่นี่นะปู่จะโปรดไปดูได้เลยนะอีหนูอยู่กันไหนลูก
ครับปู่ นั่นทักแล้วนั่น
บ้านปู่ไปเลยนะ บ้านปู่อยู่โคราชนั่นแหละลูกเทพโคราชเมืองยาโม เมืองยาโมลูก มาไงไปยังไงโน่มาไอ้กันโน่ลูกโน่นี่โน่
โอ้มาเชิญร่าง้แม่ย่าครับ
โอ มาอะไรกันลูกมาอะไรกัน
มาเนี่ยมาช่วยแม่เนี่ย
ทำวิธีถอดถอ้นยาโม
โอ
แม่ไปนู่นก่อนวัดสาลอยก่อน
โอ้ แม่อยู่วัดสาราลอยเด้อลูกเด้อ
โอ้กูจับคนกูก็สั่นเลย
อยู่วัดสาราลอยนะลูกนะ
บ้านเมืองมันจะสงบครับมาช่วยกัน
เมียงยาโมนะลูกนะ
อู้จับดีๆเลย
ไปแล้วทีนี้
ไปแล้วโอ้
ผมยื่นไม้ให้แกยิ้มเลยผม
นี่
ยังโมเนาะต้องมา
ต้องรู้ไว้ว่าแกอะไรแรงแท้แรงแท้ใจคิดเอาอีแก
โอ้โห
เดี๋ยวจะทีบแหลมว่าอะไรด้วย
ว่าเราใจคิดจับปึ๊บ
ถีบกระเด็นเลยคิดว่าจะหยอกกันเล่น
แม่ให้เลี้ยวโง่
เรื่องแก้ไหมล่ะ ว่าฉันโง่ โง่โง่ว่า ตีนกูนี่ตีนกูนี่นี่ 99อ่ะ
เป็นไงไหม
เอาหน้ามาให้
อะไรอะไรกันนี่ล่ะ
ฉันแช่
โอ้ กูดูสั่นเลย
แต่ก็ต้องใจเมื่อกิน
คือกันว่ายอกกันได้แรงแท้ว่ะล่ะ
คิดว่าจะหยอกเล่นๆ
ฮังเก
ถีบกระเด็นเลยเว้ย
ฮังแล้ว
รู้ไหมถีบ หมูกันนั่น
ว่ะ
จะเป็นของมันเองไอ้นายเอ้ยอย่าว่ายายเด้ออย่าว่ายายเด้อยายไม่รู้เรื่องดอก
โอ้ยถีบกระเด็นนี่ก็ตกไปนู่นนะบ้าไงนี่ จ้า ปูมาปูอะไรเนาะเหรอ
บ้านปู่น่ะจะถึงเวลาเลี้ยงแล้วต้องนี่ปู่ล้างตัวก็จุดธูปจุดเทียนบอกแล้วจะมาย้ำลูกย้ำหลานลูกพระอยากมาเห็นวัดเห็นว่าเขา
ครับ
ก็ได้ตามมา แต่ว่าไม่พลาดของปู่ไม่พลาดนะ
เนาะ
ไม่
โอ้
ว่าแก
พลาดนะถาม
199 เลย
แกไม่นี่นั่ง
ได้เลยถามชาวบ้านได้เลย
เนี่ย
รีบอยู่หันเด็ก
จะปู่ออกป่าตัวไหน
ครับ
มันเลี้ยงปีกายนี้มันเลี้ยงน่ะ
แกก็นี่นึกไงวะล่ะ
109กับ3ตัว เขามา
เอาอีแก้วเราฉันใจคิด
แก้บน ที่เขาป่วยเขาเป็นที่ไม่รอดแล้วมาบนเขามาเลี้ยงหัวหมูเก้าหัวหัวที่ทลายที่ทลายก็จะนับไปเลย
แม่สำคัญ
อืม
หัวที่สี่ 1 2ลูกหลานไม่รู้ก็ถ้าเป็นไม่รู้ปู่ก็บอก
อืม
1 4 1หมูหัวนั่นนับที่สี่หัวนี่นับเที่ยวนั่นออกนับที่หนึ่งตอนนี้ลอยมาแต่น้ำนะลูก
ครับ
เป็นเจ็ดเป็นที่สามตัวเขารู้ทุกอย่างพี่น้องชาวบ้านได้กูได้กินทั่วหน้าถึงกันตามตัวเลย
อืม โอ้โหสุดยอด
ปีที่วันเลี้ยงก็ให้ตรงๆไม่มีพัดมีเพ
อะไรตอนนั้นฉันลืมเลยชอบ
ตรงเปี้ยเลยลูกจะบอกให้รู้นะลูกเด้อ
ครับ
จะได้ดูเขาวันเขาเลี้ยงเขาจะมี
ครับ
ลืมเลยเนี่ยยอดอัน
จ้า
ปีนึงเขาเลี้ยงทีหนึ่งเดือนหกวัน
นี้แหละ
เดือนหก
ที่เท่าไหร่วันที่7หรือที่8ได้ยินเขาพูด
เดือนหน้าเนี่ยเนาะในพิวัตรเนาะ เดือนหน้าเดี๋ยววันที่6 ที่7
เขาดูแล้วคนที่เขาจะนำเลี้ยงนะเขาดูว่าวันที่จะเลี้ยงปู่เดี๋ยวเขาจะมาบอก
ครับ
ยายน่ะไม่ค่อยรู้ดอกยายก็คนไม่เรียนหนังสือ
ยายเป็นแค่ร่างเนาะ
ร่างทรงนะเขาเคยเลี้ยงร่างทรงเขาตาย
อ่ะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับปู่ ที่อยู่หน้าศาลมาบ้านแม่ของ แม่หมอตามมาถึงนี่เลยครับ